ไม่ว่างาน อะไรเราก็ไม่เคยขาดครับ ความรักความสามัคคีของคนในหมู่บ้านครับ นี่ครับช่วยเหลือกันครับ มีอะไรก็ช่วยเหลือกันครับ แป๊บเดียวก็เสร็จครับ เนี่ยครับ ความสามัคคีในหมู่บ้านครับ ช่วยเหลือกันครับ งานนี้ก็เป็นงานทำบุญร้อยวันให้กับแม่ละไมทองสว่างครับ ที่บ้านพ่อเรือน ทองสว่างครับ นี่ครับช่วยกันครับ แป๊บเดียวครับ คนละไม้คนละมือครับ เก็บเต็นท์เก็บโต๊ะ เก็บเก้าอี้ครับ ก่อนที่จะเก็บนี่ก็เอามาตั้ง ตั้งแต่ก่อนวันเริ่มงานนะครับ ขนมาแล้วก็ขนกลับครับ ความสามัคคีในหมู่บ้านครับ ช่วยให้เราแบ่งเบาภาระกันได้ครับ ช่วยเหลือกันได้ครับ คนเดียวทำไม่ได้ครับ งานบุญบอกเลยว่าทำยากครับ ถ้าคิดจะทำคนเดียวก็คงต้องไป หาหุงอาหารแล้วก็ไปทำที่วัดนะครับทำที่บ้านแบบนี้ก็ต้องใช้คนครับ ใช้มวลชนครับ ใช้ความสามัคคีของคนในหมู่บ้านครับ บอกกันก็มาครับไม่ได้จ้างวานนะครับ อย่างมากกินก็แค่ข้าวมื้อเดียวครับ ต้องเลี้ยงดูกันอยู่แล้วครับ เป็นธรรมชาติของบ้านงานเนาะ เนี่ยครับช่วยเหลือกันครับ มากหน้าหลายตาดูกันเอาเองครับ ผมเห็นภาพแบบนี้แล้วก็ประทับใจครับ ทุกครั้ง ที่ถ่ายนะครับ ถ่ายคลิปลงเอามาลงเนี่ยครับ ความประทับใจ ของคนในหมู่บ้านนะครับ ที่ช่วยเหลือกันครับ บ้านใกล้เรือนเคียงครับ ได้ยินเสียงเครื่องไฟไปบอกงานกันก็มาช่วยเหลือกันครับ เนี่ยครับ งานจะรุ่ล่วงไปได้ด้วยดีครับ เพราะว่าความรักสามัคคีการช่วยเหลือ เผื่อแผ่กันนี่แหละครับ นี่ครับ ร้อนนะครับ อากาศครับถึงแดดไม่ออกแต่ก็อากาศร้อนครับวันนี้ครับ บางวันก็บางครั้งบางงานก็เจอฝนนะครับ นะครับ บางทีก็ฝนขนของกันเนี่ยฝนตกตัวตัวเปียกกันหมดนะครับ แต่วันนี้ตัวไม่เปียกครับตัวเปียกแต่ไม่ใช่เปียกเพราะฝนครับ เปียกเพราะเหงื่อครับ นี่ครับขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมครับ ตอนนี้ก็ ถ่ายความ รักความสามัคคีมาให้เพื่อนๆได้ชมครับ ว่าวิธีการจัดงานแบบบ้านนอกบ้านนาเนี่ยก็ทำกันแบบไหนครับทำกันแบบนี้ครับ คือช่วยเหลือ แบ่งปันกันครับ ช่วยคนละนิดคนละหน่อยครับ ออกแรงคนละนิดละหน่อยก็ทำให้งานเสร็จลุล่วงไปได้ครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่ชมครับสวัสดีครับ